สวัสดีครับพบกับรายการคิบ้าแคทเกมมิ่งครับ วันนี้มีแขกรับเชิญคนหนึ่งชื่อว่าอะไรครับ
วินครับ
วันนี้เราจะมาเล่น Lost Saga ใช่ไหมครับคุณวินครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ Lost Saga
No
นี่ครับ
หน้าตาไม่อย่างไรเอ้ยเจอ คุณอย่าเห็นหน้าผมนะครับคุณครับ
ไม่เห็นอยู่แล้วครับ
มาคุณเสร็จยังครับผมฝึกซ้อมอยู่
ยังครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ เชื่อแล้วนะครับ
ผมสร้างห้องนอนนะครับ
สร้างเลยครับ
คุณ kiw ครับ ครับ
เขาจะดูเมื่อไหร่เขาจะดูนะว่า ถ้าเกิดมัน2 นาทีเมื่อไหร่3 นาทีเมื่อไหร่เขาจะเลิกถ่ายเลยนะ
เออแล้วค่อยไปต่อ part 2 part 3นะครับ ค่อยๆไปตามหาดูเอาเองแล้วกันนะครับ คนที่ดูคลิปอยู่นะ เอ้ยเร็วๆสิชวนไปแล้วสิ โอ้สองเพลง ครับแต่
มาแล้วครับ
มา มาครับมา
One.
มาดินลุย
Sorry.
ครับ
นี่ครับตัวผมไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ใช่ไหมครับคุณวินครับ
เหรอครับเหรอครับเหรอครับ
ผมกากมากเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไม่มั้งครับผมว่าผมกากครับ
คุณวินเก่งแล้วครับคุณวินเก่งกว่าผมอีกครับ
เหรอครับคุณคิดว่าไงครับ
ใช่ครับ
ตามใจครับ ลุยละอาจารย์
วินลืมปรับเป็นไอ้นั่นน่ะ
อุ้ย
skill เพิ่มเร็วอ่ะ โอ้วิน
คัตชั่นหมดเหรอ
เออ
ช่างมันเล่นอย่างนี้แหละดีแล้วหนุกดี ไม่โกงเกิน
ไหนละวิน
เห็นไหมคุณ kiw เก่งกว่าผมแล้วพี่ผมตกเลยเห็นไหมครับ
ก็วินตั้งใจตกนี่หว่า
เออครับ โอ้
ทำไมวินอัพเวลเร็วจัง
โหครับโห เอ้ย คุณเก่งครับคุณ kiw คุณเก่งมาก
แม่ ดูนะเอ้ย
คุณแหลกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแป๊บนึงนะ
ใช่
ใช่ผมแหลกที่สุดแล้ว เอ้ยคุณวินแป๊บนึงครับ
เอาครับครับโทษทีครับ
แหลกอะ
no solo
มันแหลกอะ
เห็นไหมผมใส่ผ้าคลุมคุณอยู่ครับ คือการขโมยผ้าคลุมอะ อู้ โอ้ยชิต ลา อยู่นิ่งๆสิ ไม่
เอ้ยคุณตอนนี้3 นาทีแล้วนะ
สองนาทีแล้วเหรอครับมัน
เออ เอ้ยจบก่อนเลยนะ
เร็วจริงเลย
แล้วต่อกัน part 2นะครับ โอเคครับผม